สวัสดีครับ เขมนะครับ เขมชาติ ทรัพย์ทวีธนกิจ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ ก็เริ่มแรกเนี่ยตอนนั้นเราตั้งใจจะจัดฟันนะครับ ก็พยายามหาข้อมูลหลาย ๆ ที่ แต่ว่ามีเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่หลาย ๆ คนเนี่ยเขาทำกับที่นี่อยู่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็แนะนำต่อมาว่าที่นี่ดีนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูครับผม คือตอนแรกเนี่ยผมมีปัญหาฟันซ้อนนะครับ ซึ่งก็เลยปรึกษาคุณหมอแล้วก็ตัดสินใจจะจัดฟันแบบดามอนนะครับ ที่ Wesmile Clinic สาขาวงเวียนใหญ่ครับ ก็หลักๆจะเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับ คือการจัดฟันแบบดามอนเนี่ยหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอแล้วมันจะช่วยร่นระยะเวลาใช้เวลาน้อยกว่า โดยการเคลื่อนตัวของฟันเนี่ยมันก็อาจจะเข้าที่เร็วกว่านะครับ อย่างเคสของผมเองเนี่ยถ้าเป็นการจัดฟันแบบดามอนนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาสั้นกว่าการจัดฟันแบบอื่นๆเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปี ก็เลยตัดสินใจทำแบบดามอนครับ จากตอนแรกที่ฟันมีซ้อนนะครับ แล้วก็มีเกบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มเรียงตัวสวยขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราเวลาที่เราไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นนะครับ หรือว่าเวลายิ้มเนี่ยมันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีบุคลิกที่ดีขึ้นนะครับ ครับก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณพี่หมอนะครับ พี่หมอฟิกถือว่าเป็นหมอที่ nice มากๆ ต้องการอะไรอยากได้ request อะไรก็ได้ทุกอย่าง ก็ให้คำแนะนำนะครับ วางแผนการรักษาทุกขั้นตอนนะครับ ซึ่งก็เวลาทุกครั้งที่เราเข้ามาใช้บริการเนี่ยเราก็ถือว่าสบายใจ นอกเหนือจากนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ก็มีความเป็นกันเองนะครับ ให้บริการดีทุกคนเลย ถ้าใครตั้งใจจะจัดฟันนะครับ หรือว่ามี plan ว่าเอออยากจะจัดฟันอะไรอย่างนี้ก็แนะนำให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม